ครับ ครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี เหล่าอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี ช่องทรงชาแนลนะครับเด้อครับ วันนี้เป็นวันพระราชสมภพนะครับ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ครับในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่สิบนะครับ วันนี้ทางอำเภอหนองบุญมากนะครับ ร่วมกับ ทางท่านนายอำเภอนะครับหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์วัฒน์ผู้ช่วยนะครับ พ่อค้าประชาชนของอำเภอหนองบุญมากนะครับ ได้มา ทำพิธีนะครับ ตลอดจนร่วม ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์นะครับเจ็ดสิบสามรูปนะครับ ในวันนี้นะครับเนาะ ก็คงจะเป็นในช่วงเวลา เก้านาฬิกานะครับเนาะที่จะเริ่มนะครับเนาะตอนนี้ก็เตรียม รอความพร้อมนะครับเนาะ จะมีพิธีนะครับทางด้านในเจริญพระพุทธมนต์นะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลงชื่อกันไม่นอนนี่
ไม่แน่ใจไม่น่าจะลงนะ
สมทรงลงยัง
ยังยังยังไม่ได้ไปตรงนั้นเลยใช่ใช่ นะครับ มาเตรียมพร้อมนะครับตั้งเตรียมแถวรอนะครับเนาะ อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นสบาย ครับในช่วง แรกนะครับ จะมีพิธีอยู่ด้านทางด้านในหอประชุมอำเภอนะครับเนาะ ครับก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับตลอดจนน้ำดื่มนะครับปัจจัยนะครับที่ ท่านนายอำเภอนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านเพชรผู้ช่วยนะครับชาวบ้านนะครับพ่อค้าประชาชนนะครับอำเภอหนองบุญมากนะครับก็ รวมใจนะครับมาพร้อมเพรียงกันในเช้าวันนี้นะครับเนาะ อากาศเย็นสบายครับช่วงเช้านะครับอากาศเย็นสบายนะครับมีเมฆมาบดบัง เป็นวันมหามงคลอย่างยิ่งนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็รอความพร้อมนะครับจะมีพิธีนะครับ ทางด้านในหอประชุมนะครับมีพิธี พระเถรานุเถระนะครับพระสงฆ์นะครับเจ็ดสิบสามรูปนะครับ เจริญพระพุทธมนต์นะครับ ครับก็จะมีพิธีต่างๆนะครับ จน แล้วเสร็จนะครับและในช่วงท้ายนะครับจะ ได้กราบนิมนต์นะครับ พระคุณเจ้านะครับมา รับบิณฑบาตนะครับเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับเนาะ กับ ท่าน นายอำเภอนะครับนำทีมนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแพทย์สารวัตรผู้ช่วย นายก นายกองค์การบริหารส่วน ตำบลนะครับ เทศบาลนะครับ สมาชิกนะครับก็จะมาร่วมกันนะครับใส่บาตรในช่วงเช้านะครับเนาะ ในช่วงนี้รอความพร้อมนะครับเนาะรอความพร้อม เสร็จจากพิธีต่างๆแล้วนะครับพระสงฆ์ถึงจะออกมารับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งนะครับเนาะ ครับก็จะมี ชาวบ้านนะครับเนาะทั้งหนึ่งร้อยสี่หมู่บ้านนะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับเนาะ ครับก็มี อำเภอหนองบุญมากนะครับก็มี เก้าตำบลนะครับหนึ่งร้อยสี่หมู่บ้านนะครับสำหรับอำเภอหนองบุญมากนะครับเนาะ นะครับบรรยากาศนะครับท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับเนาะ แต่ก็ยังไม่มีฝนนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้และนี่นะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับเนาะให้กำลังใจครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ